สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ FC และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับผม ก็ได้เวลาแล้ว นี่ คุณตาก็พาน้องถุงทองนะครับ มาเลี้ยงอยู่ฝั่งสระนะครับผม มากินหญ้านะ โอ้ หญ้าสวยมากเลยนะครับ แม่แม่ FC ครับผม หญ้าสวยๆ นะครับ เลยคุณตาก็เลยว่า พาน้องถุงทองมาปล่อยเลี้ยงก่อน อากาศเย็นๆ เนาะ นี่หญ้ากำลังงามเลย เล่นโคลน วันนี้ก็ได้พาออกมาแล้วนะครับ ออกมาเล่นๆ มา ถุงทองมาละมา มา กินหญ้าสวยๆ นะครับผม ฝั่งสระเนาะ มาแล้วมา เอากินกัน บรรยากาศเย็นๆ ใต้ร่มไม้นะครับผม บรรยากาศเย็นๆ ใต้ร่มไม้นะ นี่ ตาก็ได้พาออกมา จะพาอาบน้ำ น้ำสระบ่ออะไรเนี่ย บ่อใหญ่ นี่ ร้อนๆ แดดร้อนๆ ก็กินหญ้าเสร็จก็พาลงเล่นน้ำต่อเลย นี่ ผู้หญ้าสวยมากเลยนะครับผม หญ้าสวยมากเลย ช่วงนี้ฝนตกเนาะ แต่ว่าก็ไม่มีฉีดหญ้านะครับ ไม่มียาฉีดหญ้านะครับ ต้องถามดูก่อนเรื่องยาฉีดหญ้านะครับ ถามดูว่าไม่มีนะ ไม่ได้ฉีดครับผม ก็เราก็ให้น้องถุงทองกินได้นะครับผม สวยมากครับผม อยู่ในร่ม วันนี้ก็พอดีวันนี้ก็มีเรื่องเศร้าเล็กน้อยนะครับผม พอดีหมาคุณตาที่คุณตาเลี้ยงไว้สองตัวนะครับผม ที่มีมะขามกับกุหลาบนะครับผม วันนี้กุหลาบโดนรถชนตายนะครับผม พอดีเอามาปล่อยแล้วเขาวิ่งเล่นนะ ก็เลยเหลือแต่มะขามนะครับผม มะขามตอนนี้ก็นอนเล่นอยู่เนาะ นอนเล่นอยู่ นอนเล่นอยู่ กำลังโตเลย กุหลาบกำลังโตสวยด้วย เสียดายจัง ก็เลยเหลือแต่มะขามตัวเดียว มะขามก็ไม่มีเพื่อนเล่นแล้ว คราวนี้ก็จะมาเล่นแต่กับถุงทองแล้วมั้ง มา มา มาร่มๆ หน่อยนะ มาละมา ร่มๆ หน่อยนะ เออ เอา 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 หญ้าร่มๆ นะครับ เย็นๆ ฝั่งน้ำนะครับผม บรรยากาศกำลังเย็นๆ <laughs> ฝั่งสระนะครับผม มาปล่อยกินน้ำกินหญ้าอยู่ฝั่งสระนะครับ บรรยากาศเย็นนะครับ เย็นร่มๆ คุณตาก็เลยพาถุงทองมากินหญ้านะครับ ฝั่งบ่อ ถอย ถอยละถอย เห็นมา เห็นมา มา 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 มาที่นี่มา เออ มา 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 ไปวิ่งเล่นนะ กุหลาบนะครับ ผมก็เลยเหลือมะขามเชือกเดียว สงสารมากเลย มะขาม ถอยไป มา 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 มาลามา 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 มา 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 มานี่มา มา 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 โอ้ เสียงฟ้าร้อง หญ้างามๆ ก็ไม่อยากจะกินนะ มะขามเนี่ย เอ้ย ถุงทองเนี่ย ดูเดินเล่นเดินเลย ไป ฮะ กินไหมขยะ มานี่มา มา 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 มารุมๆ นี่ มา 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 มาเลย มา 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 เอา เออ เอา โอ้ เสียงฝนมาแล้ว เฮ้ย ดีเนาะ ไปไหนเยอะ ฮะ เดี๋ยวไปไหน เดี๋ยวจะลงอาบน้ำสระบ่นั่น อยากลงอาบน้ำสระแล้วบ่ ยังบ่ลง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวข้อยสิพาลงนี่ พออาบ พาอาบ เดี๋ยวสิพาอาบ จักหน่อยก่อน ยังพาลง พาอาบน้ำสระ อยากลงอาบเย็นๆ เนาะ มาละมา มา ได้ยินเสียงหมาดิ ได้ยินเสียงหมาดิ ได้ยินเสียงหมา มา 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 เขาอยากกินบ่หญ้า หญ้างาม มาเลี้ยงอยู่ฝั่งบ่อนะครับผม อยากจะลงน้ำบ่ ถอยละถอย มา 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 กินหญ้าไปก่อน นะ หญ้าสวยมากเลย ฝนตกใส่ ช่วงนี้ มา สวัสดีครับแม่แม่ FC ก็ลูก สวัสดีครับ ก็เร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวยๆ เร็ว สวยๆ หวานๆ หน่อยลูก ครับผม ฝากแม่ๆ ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองนะครับ ตาก็จะได้ทำคลิปให้แม่ได้รับชมทุกวันนะครับผม สวัสดีครับ มาลูกมา มา มา มาทางนี้มา ยามงามนี่มา พระ